สวัสดีครับน้องๆมาพบกับพี่อลาดินสามหก ในการติวเกี่ยวกับความน่าจะเป็น อี พี ที่สองนะครับก็จะทบทวนเกี่ยวกับการทอดลูกเต๋านะครับ ในกรณีแรกก็คือการทอดลูกเต๋าหนึ่งลูกหนึ่งครั้งนะครับ ในการทอดลูกเต๋าหนึ่งลูกหนึ่งครั้งนะครับจำนวนผลลัพธ์ของเหตุการณ์ทั้งหมด จำนวนผลลัพธ์นะครับ ของเหตุการณ์ทั้งหมด ครับกรณีเราต้องจินตนาการนะครับถ้าเรามีลูกเต๋าหนึ่งลูกแล้วเราก็ทอดลงไปนะครับ เหตุการณ์ทั้งหมดที่จะเกิดขึ้นก็คือแต้มที่ได้นะครับก็จะเป็น เลขหนึ่งนะครับ สองแต้มอ่ะเรียกเป็นแต้มกันสามแต้ม สี่แต้มห้าแต้มแล้วก็หกแต้มนะครับเพราะฉะนั้นก็จะเกิดขึ้นได้นะครับจำนวนผลลัพธ์ทั้งหมด มีทั้งหมดหกเหตุการณ์นะครับอ่าเพราะฉะนั้นถ้านะครับถ้าพี่ถามว่านะครับ ความน่าจะเป็นนะครับ ความน่าจะเป็นนะครับ ในการทอดลูกเต๋าหนึ่งลูกหนึ่งลูกนะครับ ออกนะครับ สองแต้มมา ทอดลูกเต๋าหนึ่งลูกแล้ว พลิกไปพลิกมาแล้วก็ได้แต้มออกมาเป็นสองแต้มก็มีโอกาสเป็นไปได้แค่ หนึ่งถูกไหมครับ หนึ่งส่วนด้วยหกอ่าหนึ่งส่วนด้วยหก แล้วถ้าเปลี่ยนเป็นแต้มนะครับ ออก สามแต้มมั่งสามแต้มก็หนึ่งส่วนหกเหมือนกันครับ อ่าเป็นหกแต้มอ่ะ หกแต้มก็เป็นหนึ่งส่วนหกเหมือนกันเพราะฉะนั้นนะครับ โอกาสเนี่ย ถ้าในการทอดลูกเต๋าหนึ่งลูกไม่ค่อยออกสอบเพราะมันง่ายนะครับแต่พี่อธิบายพื้นฐานให้ฟังเฉยเพราะฉะนั้นก็สรุปได้ว่านะครับกรณีที่ทอดลูกเต๋าหนึ่งลูกจำนวนหนึ่งครั้ง โอกาส นะครับ ที่จะ ขึ้นแต่ละหน้านะ ขึ้นแต่ละหน้าคือ ขึ้นในแต่ละหน้าของแต้มนะขึ้น หน้าหนึ่งแต้มหน้าสองแต้มหน้าสามแต้มหน้าสี่แต้มลักษณะอย่างเงี้ย แต่ละหน้าจะเท่ากันนะ จะเท่ากันก็คือเท่ากันก็คือ ก็คือนะเท่ากันกับมันก็คือ หนึ่งส่วนหกนั่นเองนะครับ ในกรณีทอดลูกเต๋าหนึ่งลูกจำนวนหนึ่งครั้งก็จะไม่มีอะไรซับซ้อนยุ่งยากเท่าไหร่ คราวนี้เรามาดูนะครับ กรณีโยนลูกเต๋านะครับหรือทอดลูกเต๋าสองลูกพร้อมกันนะครับหนึ่งครั้ง นิยมออกสอบนะครับเพราะว่า มันดูสลับซับซ้อนกว่าโยนลูกเต๋าหนึ่งลูกจำนวนหนึ่งครั้งนะครับกรณีเราทอดลูกเราทอดลูกเต๋านะครับหรือโยนลูกเต๋านะครับสองลูกพร้อมกันหนึ่งครั้งนะครับ จำนวนนะครับเหตุการณ์ทั้งหมดที่มันจะเกิดขึ้นมันเท่ากับ สามสิบหกนะครับเขาบอกผลลัพธ์เท่ากับสามสิบหกมีอะไรบ้างนะครับตัวตารางเล็กๆนะครับโอกาสถ้าเราทอดสองลูกนะครับพร้อมกันนะครับ ในหนึ่งครั้งโอกาสที่แต้มที่มันจะออกมีอะไรบ้างนะครับมันก็มีหนึ่ง หนึ่งถูกไหมครับ หนึ่ง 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 สองนะครับ หนึ่ง สาม อ่าก็ไล่ไปเรื่อยสอง หนึ่ง สอง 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 สามลักษณะอย่างนี้ครับมันจะเกิดขึ้นผลลัพธ์ทั้งหมด สามสิบหก ผลลัพธ์ อ่ะพี่ก็จะพาน้องๆไล่นะครับหา space นะครับ sample space ของมันนะครับว่ากรณีเราทอดลูกเต๋าสองลูกจำนวนหนึ่งครั้งนะครับ จำนวน เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นทั้งหมดมีอะไรบ้างอ่ะพี่ให้หลักแรกเป็นลูกที่หนึ่ง หลักที่สองเป็นลูกที่สองนะครับโอกาสที่มันจะเกิดขึ้นก็คือแต้มที่ออกมาก็คือหนึ่ง หนึ่งนะครับ หนึ่ง สอง หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า หนึ่ง หกอ่าแล้วก็ไป สอง หนึ่งนะครับสอง สอง สอง สาม สอง สี่ สอง ห้า สอง หก แล้วก็ไปสาม หนึ่งนะครับ สาม สอง สาม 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 สี่ สาม ห้า สาม หก นะครับ สี่ หนึ่งนะครับ สี่ สอง สี่ สาม สี่ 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 ห้า สี่ หก ห้า หนึ่ง ห้า สอง ห้า สาม ห้า สี่ ห้า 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 หก หก หนึ่ง หก สอง หก สาม หก สี่ หก ห้า หก หกถ้าน้องๆดูก็คือมันจะมีผลลัพธ์ทั้งหมด สามสิบหก นะครับก็ตรงจาก อี พี แรกที่พี่บอกนะครับกรณีลูกเต๋าสองลูกก็คือหกยกกำลัง n นะครับ n ก็คือจำนวนลูกนะครับที่เราทำการทอดไปหนึ่งครั้งก็เป็น ตัวนี้เป็นสองลูกก็หกกำลังสองนะครับก็เท่ากับ สามสิบหก ผลลัพธ์ของเหตุการณ์ที่มีโอกาสจะเกิดขึ้นทั้งหมด คือสามสิบหกกรณีถ้าพูดง่ายๆนะครับ สรุปนะครับ โจทย์ชอบออกนะออกนะครับกรณีเราโยนลูกเต๋าสองลูกพร้อมกันเพราะว่าเขาจะมีลูกเล่นในการออกสอบเกี่ยวกับกรณีโยนลูกเต๋าสองลูกพร้อมกันหนึ่งครั้ง เยอะมากนะครับก็เลยออกนิยมออกสอบเพราะงั้นสิ่งที่น้องต้องจำก็คือต้องจำเหตุการณ์ทั้งหมดมันได้นะครับน้องก็ไปไล่ดูนะครับมีสามสิบหกเหตุการณ์ก็ที่พี่บอกนะครับได้ตั้งแต่หนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง สอง หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า หนึ่ง หกแล้วก็ไปสอง หนึ่ง สอง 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 สาม สอง สี่ สอง ห้าไปเรื่อยๆจนถึงหกสิบหกนะครับไม่ยากนะครับอ่ะพี่จะยกตัวอย่างนะครับถ้าโจทย์ข้อแรกนะครับถามว่าความน่าจะเป็นของลูกเต๋าทั้งสองลูกเหมือนกันนะครับความน่าจะเป็นของ ลูกเต๋าทั้งสองลูกเหมือนกัน อ่าลูกเต๋าสองลูกเหมือนกันก็มีเนี่ยหนึ่งแล้วใช่ไหม เกิดขึ้นได้แล้วหนึ่ง สองถูกไหมครับ สาม สามเนี่ยเหมือนกันสี่ สามแล้วนะ สี่ สี่นะครับสี่นะห้า ห้า ห้านะครับ หก หกอ่าเพราะงั้นก็ ความน่าจะเป็นที่มันเกิดขึ้นได้อะเราก็ตามสูตรนะครับ หรือเราจะไม่จำสูตรก็ได้นะครับ เพราะเรารู้อยู่แล้วว่ามันต้องเอามาทำอัตราส่วนหารกันอยู่แล้วนะครับ ก็ พี อี นะครับก็คือ ความน่าจะเป็นของเหตุการณ์ก็เท่ากับ เอ็น อี นะครับ เอ็น อี ก็คือจำนวนผลลัพธ์เหตุการณ์ที่เราสนใจอ่ะสนใจว่า ออกนะครับลูกเต๋าสองลูก ทั้งสองลูกนะครับ ออกหน้าเหมือนกันทั้งสองลูกนะโจทย์พี่บอกออกหน้าเหมือนกันทั้งสองลูกแล้วส่วนด้วย เอ็น เอส นะครับก็คือ จำนวนผลลัพธ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นได้ก็คือสามสิบหกถูกไหมก็ส่วนสามสิบหกรอเลยเพราะนั้นความน่าจะเป็นของลูกเต๋าทั้งสองลูกนะครับเหมือนกันนะครับ ก็มีแต้มเหมือนกันก็คือหนึ่ง หนึ่ง สอง สอง สาม สาม สี่ สี่ ห้า ห้า หก หกมีทั้งหมดหก ก็เป็นหกส่วนสามหกอ่ะก็ตัดทอนมาก็ได้เป็นเท่ากับ หนึ่งส่วนหกอ่ะก็ตอบแล้วนะครับข้อนี้ มาดูตัวอย่างนะครับถ้าพี่ถามโจทย์ข้อที่สองต่อนะครับว่าแต้มของลูกเต๋าทั้งสองลูก เป็นจำนวนคู่นะครับเป็นจำนวนคู่แล้วก็ดูทั้งหมดสามสิบหกอ่าสามสิบหกเหตุการณ์นะครับ กรณีที่ขึ้นเป็น สองลูกเป็นจำนวนคู่มีเท่าไหร่อ่ะเราก็มาไล่กันนะครับ สีเขียวแล้วกันนะสองลูกมีเท่าไหร่เป็นจำนวนคู่ทั้งคู่เลยนะครับอ่ามีสอง สอง สอง สี่ถูกไหมครับ สอง หก สี่ สองอ่ะคู่ทั้งคู่นะครับ สี่ สองแล้วก็สี่ สี่ สี่ หก หก สองนะครับ หก สี่แล้วก็หก หกอ่าเราก็แทนค่าไปในตามสูตรเลยนะครับเพราะฉะนั้นก็จะได้นะครับ จำนวนนะครับผลลัพธ์ผลลัพธ์เหตุการณ์ที่เราสนใจมีเท่าไหร่ เขาอยากได้จำนวนคู่ทั้งคู่ใช่ไหมมีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้ามีเก้านะครับ ส่วนด้วยนะครับ ผลลัพธ์ของจำนวนที่เกิดขึ้นได้ทั้งหมดก็คือสามสิบหกอ่าเราก็ตัดทอนมานะครับเก้าส่วนสามสิบหกก็กลายเป็น เอา แม่ไหนตัดครับ เก้า หนึ่ง เก้า เก้า สี่ สาม หกอ่าก็เป็นหนึ่งส่วนสี่ มาดูถ้าพี่ตั้งโจทย์นะข้อที่สามนะครับ กรณีเราทอดลูกเต๋าจำนวนสองลูกหนึ่งครั้งนะครับแล้วก็ขึ้นแต้มรวมกันเป็นเจ็ดอ่าเราก็ดูนะครับ เหตุการณ์ที่เราสนใจนะครับ ขึ้นแต้มรวมกันเป็นเจ็ดมีอะไรบ้าง หนึ่งกับหกถูกไหมครับ สองกับห้าอ่าแล้วมีอะไรสามกับสี่ สี่กับสาม ห้ากับสอง หกกับหนึ่งอ่าเราก็ดูนะครับ เราก็จะได้เท่ากับนะครับก็คือในส่วนของผลลัพธ์เหตุการณ์ที่เราสนใจมีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกนะครับ หกส่วนด้วยนะครับ ทั้งหมดก็คือสามสิบหกอ่าก็จะได้เป็นหก หนึ่ง หก นะครับหก หก สามสิบหกตอบหนึ่งส่วนหก เอามาดูตัวอย่าง คำถามต่อไปนะครับ ข้อที่สี่ถ้าพี่ถามว่า กรณีโยนลูกเต๋าสองลูกจำนวนหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็ขึ้นแต้มนะครับ ต่างกันเป็นสองก็คือขึ้นแต้มมาแล้วเอาจำนวนแต้มมาลบกันนะครับ มันได้เท่ากับ สองนะครับอ่ะก็มี เหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นได้มีอะไรบ้างครับ ลบกันนะครับพูดง่ายๆก็คือเอามาลบกันแล้วก็ได้สองก็คือ หนึ่งกับสามถูกไหมครับมีอะไรอีก อ่ะพี่ลืมลบตัวนี้แป๊บนึงนะ อ่ะต่อเลยนะครับขึ้นแต้มต่างกันเป็นสองก็คือผลต่างของแต้มที่มันขึ้นขึ้นคู่กันนะครับมาลบกันแล้วก็ได้เท่ากับสองก็จะมีอะไรบ้าง มีหนึ่งกับสามนะครับ สองกับสี่ถูกไหมครับ มีอะไรอีก สามกับหนึ่งใช่ไหมสามลบหนึ่งเป็นสองไง สามกับหนึ่งแล้วก็เป็น สามกับห้าอ่าห้าลบสามได้สอง มีอะไรสี่กับสองนะครับสี่ลบสองได้สอง สี่กับสองแล้วก็มีสี่กับหกนะครับหกลบสี่ได้ สอง ห้ากับสามนะครับห้าลบสามได้สองแล้วมี หกกับสี่นะครับ เพราะฉะนั้นก็จะ มีความเป็นไปได้ของมันมีเท่าไหร่อ่ะพี่ลืมลบข้อเมื่อกี้นะอ่าเพราะงั้นเราก็จะได้ข้อนี้ตอบเท่าไหร่ครับ เหตุการณ์ที่เราสนใจที่มันจะเกิดขึ้นก็มี หนึ่งนะครับ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดนะครับก็มีความเป็นไปได้ก็คือเท่ากับ แปด อ่ะมันก็ได้เหตุการณ์ที่เราสนใจเป็นไปได้เท่ากับแปดนะครับส่วนด้วยทั้งหมดก็คือสามสิบหกนะครับตัดทอนกันได้ไหม ได้นะเอา สี่ตัดสี่ สอง แปด สี่ สิบ สี่ ห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด สิบแปด สิบแปด สี่ เก้า สามสิบหกอ่ะก็ตอบสองส่วนเก้านะครับข้อนี้ มาฝึกทำตัวอย่างโจทย์ข้อที่ห้านะครับในกรณีที่เราโยนลูกเต๋า สองลูกนะครับจำนวนหนึ่งครั้งถ้าเขาบอกว่า หาความน่าจะเป็นกรณีที่ขึ้นแต้มรวมกันไม่น้อยกว่า เก้านะครับเออก็คือแต้มที่มันขึ้นคู่กันมาเนี่ยบวกกันแล้วต้องได้ไม่น้อยกว่าเก้าคือ มากกว่าหรือเท่ากับเก้านั่นเองนะครับเออเราก็มาดูมีอะไรบ้างนะครับ ที่ เอามาบวกกันแล้วก็คือมากกว่าหรือเท่ากับเก้านะครับก็จะมี สามกับหกถูกไหมครับ สามกับหกหนึ่งอันอันละ สี่กับห้านะครับ ห้ากับสี่นะครับ หกกับ สามอ่ะมีอะไรอีก สี่กับหกได้ไหม สี่กับหกอ่ะ ตอนนี้พี่เติมเลขหกนะพี่ลบเอาไป ก็มีสี่กับหกด้วยถูกไหมครับ สี่หกก็เป็นสิบนะมากกว่าเก้าแน่นอน มีเลขห้ากับห้านะบวกกันเป็นสิบมากกว่าเก้านะครับ หกกับสี่บวกกันเป็นสิบนะมากกว่าเก้า แล้วก็มีอะไรครับ ห้ากับหกนะครับบวกกันได้สิบเอ็ด หกกับห้านะครับบวกกันได้สิบเอ็ดมากกว่าแล้วแล้วก็หกกับหกบวกกันได้สิบสองอ่ะเพราะงั้นเราก็ดูนะครับเหตุการณ์ที่เราสนใจมีจำนวนทั้งหมดเท่าไหร่นะครับเราก็มานับ มีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบอ่ามีทั้งหมดสิบส่วนด้วยนะครับ เหตุการณ์ที่มันเป็นไปได้ทั้งหมดก็คือ สามสิบหกอ่าเราก็ หารเนี่ยเอา สองหารห้าแล้วก็เป็นสิบแปดเนาะเพราะฉะนั้น ความน่าจะเป็นที่จะเกิดขึ้นได้นะครับเท่าเท่ากับห้าส่วนสิบแปดอ่านี่ก็เป็นตัวอย่างโจทย์นะครับ กรณีที่นะครับเรา โจทย์ออกความน่าจะเป็นเกี่ยวกับลูกเต๋านะครับ การทอดลูกเต๋าหนึ่งลูกหนึ่งครั้ง ไม่ค่อยออกสอบนะครับเพราะง่าย นิยมออกสอบนะครับโยนลูกเต๋าสองลูกจำนวนหนึ่งครั้ง แล้วก็ตามตัวอย่างโจทย์ที่พี่พาทำนะครับข้อสอบก็จะออกไม่เกินอย่างนี้แน่นอน เพราะฉะนั้นจุดที่น้องจะต้องจำให้ได้ก็คือเหตุการณ์ทั้งหมดที่มันเกิดขึ้นนะครับ มี สามสิบหก เหตุการณ์น้องก็ฝึกนั่งเขียนนะครับ ง่ายๆนะครับ เหมือนฝึกคู่อันดับนะครับ ก็ไล่ไปนะครับก็คือ ไล่ไปเรื่อยๆนะครับอ่านี่ตรงนี้อ่าก็เป็น หนึ่ง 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 สอง หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก สอง หนึ่ง สอง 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 สาม สอง สี่ สอง ห้า สอง หก สาม หนึ่ง สาม สอง สาม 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 สี่ สาม ห้า สาม หก สี่ หนึ่ง สี่ สอง สี่ สาม สี่ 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 ห้า สี่ หก ห้า หนึ่ง ห้า สอง ห้า สาม ห้า สี่ ห้า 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 หก หก หนึ่ง หก สอง หก สาม หก สี่ หก ห้า หก แค่นั้นเอง พอเราจำเหตุการณ์ทั้งหมดได้ ไม่ว่าโจทย์จะถามเกี่ยวกับอะไรนะครับ ตามที่พี่ยกตัวอย่างไปทั้งหมด ห้า ข้อ น้องๆก็จะทำข้อสอบได้แน่นอนครับเขานิยมออกเพราะว่าโยนลูกเต๋าสองลูกมันสามารถพลิกแพลงถามนู่นถามนี่ได้หลายอย่าง ดังตัวอย่างที่พี่พาทำนะครับ อ่าก็ใน อี พี นี้ก็ฝากน้องๆไว้นะครับ ทบทวนนะครับในเรื่องของความน่าจะเป็นใน อี พี หนึ่ง อี พี สอง นะครับ เดี๋ยวเราก็มาเจอในเรื่องของความน่าจะเป็นใน อี พี สาม ต่อไป